What the fuck ดูสิ แต่ว่ากับผู้หญิงเนี่ยมันเปลี่ยนไปทุกคนเลยนะคะ แต่ว่าผู้ชายเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยค่ะ อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย หุยจะเกินไปมุย ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่ในเกมยันเดเระเช่นเคยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ demo แล้วนะคะ อันนี้คือปอก็มาเล่นแบบว่าใช้ mod นะจ๊ะทุกคนค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่กับน้องยันจังเช่นเคยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเบื่อเกมนี้กันหรือยังนะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือปอก็กำลังจะมีแผนว่าจะทำคลิปนะคะ vlog มากขึ้นแล้วก็จะพยายามนะคะ หาเกมอื่นมาลงเยอะๆนะคะ ก็อย่าเพิ่งหนีปอไปไหนกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ใครที่กำลังสอบอยู่หรือว่ากำลังเรียนหนักๆอยู่นะคะปอก็ขอนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะ ก็ถ้าเหนื่อยก็เปิดคลิปนะคะ มาดูปอได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ ปอจะพยายามนะคะ มาเปิดกล้องอัดคลิปให้ได้มากที่สุดนะคะ ทุกคนค่ะ ก็สวัสดีวันเสาร์นะจ๊ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ปอจะมาทำให้นะคะ คนในโรงเรียนเนี่ยหัวเนี่ยกลายเป็นกล้องวงจรปิดทุกคนนะคะหุยมันทำได้หรอ แล้วก็ต้องบอกว่าตอนที่ปอรู้ว่าเฮ้ยมันสามารถทำได้เนี่ยคือแบบตกใจค่ะทุกคน คือไม่คิดว่าคนสร้างเขาจะสร้างมอดนี้ขึ้นมานะคะ มันคือสูตรนะคะ ทุกคน ทุกคนจงจดจำนะคะ เพื่อนๆของเราไว้ค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยยังคงหัวปกติใช่ไหมคะ เดี๋ยวอีกสักพักนะคะ พวกเขาเนี่ยจะกลายเป็นหัวกล้องวงจรปิดนะคะ บอกเลยว่าหาแน่นอนนะคะ ทุกคนพร้อมหรือยัง 1 2 3 ก็ให้เรานะคะ เปิดไปที่หน้าสูตรเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ ทุกคนเราต้องกดไปที่เลข3นะคะ ซึ่งเลข3เนี่ยจะไม่ได้มีอยู่ในนี้นะคะ ทุกคนซึ่งเป็นสูตรลับนั่นเองนะคะโอ้ my god เป็นสูตรลับเหรอคะ ใช่ค่ะ เพราะว่าที่ปอดูเนี่ยคือในนี้นะคะ ไม่มีให้กดเลข3ค่ะ แต่ว่าปอเนี่ยจะลองกดใช้ดูค่ะ ซึ่งเป็นมอดลับจริงๆนะจ๊ะ ปอจะเริ่มกดเลยแล้วกันนะคะ มาค่ะ 1 2 3 กดแล้ว และนี่คือสิ่งที่เราได้มานั่นเองนะคะ <laughs> เฮ้ย มันแบบมันน่าตกใจอ่ะคือแบบที่ปอตกใจคืออะไรรู้ไหมคะคือไอ้เลข3เนี่ยมันเป็นสูตรลับที่โคตรลับเลยนะแล้วก็ไม่มีใครเนี่ยรู้แน่นอนหรือว่าอาจจะมีแล้วก็ได้นะแต่ว่าคนไทยเนี่ยปอว่าน้อยคนที่จะรู้นะเพราะว่าสูตรเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในหน้านี้เลยนะคะไอ้เลข3อ่ะแต่คือปอเนี่ยเมื่อวานก่อนค่ะทุกคนค่ะมือปอเนี่ยไปโดนค่ะก็เลยเฮ้ยมันทำได้ด้วยหรออะไรอย่างงี้นะคะทุกคนคือแบบตกใจมากๆเลยค่ะแล้วก็ดูนี่สิ คือไลบาลุแล้วก็โอซานะเนี่ยหัวเนี่ยกลายเป็นกล้องวงจรปิดไปเลยนะคะแล้วก็แอบมีแสงไฟด้วยนะคะเห็นไหมมันจะเป็นแสงแดงๆค่ะทุกคนค่ะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยดูดิตลกอะ What the fuck มันทำได้ยังไง แล้วดูนี่สิคะขนาดน้องสาวของรุ่นพี่เนี่ยยังไม่รอดเลยนะคะแต่ว่ารุ่นพี่เนี่ยคือรอดค่ะดูสิ นางคือผู้ชายคนเดียวที่หัวเนี่ยไม่เป็นอะไรนะคะทุกคนค่ะ
Are you okay?
แล้ว <laughs> เฮ้ย ใครอะทำไมถึงมายืนตัวตรงแบบนี้ล่ะครับแล้วทุกคนค่ะดูอาจารย์สิคะอาจารย์เป็นอะไรไป ไหน ขอไปดูที่ห้องพักคุณครูหน่อยแล้วกันนะคะเอ้ย เฮ้ยเอ้าเดี๋ยวนะทำไมมันเป็นแค่บางคนวะอุ้ยดูดิคนน่ากลัวเลยอะเหมือนเอเลี่ยนเลยปะ คือถ้าเราลองมองดีๆเนี่ยเหมือนเอเลี่ยนเลยนะเหมือนไหมเหมือนค่ะทุกคนโคตรเหมือนเลยนะคะเอาล่ะแต่ว่าทำไมพวกนายเนี่ยถึงไม่ยอมเป็นหัว วงจรปิดล่ะคะไอหัวกล้องวงจรล่ะคะทุกคนแต่ดูนี่สิคะ คุณครูเนี่ยคือกลายเป็นแบบว่าหัวกล้องวงจรหมดเลยนะคะทุกคนเฮ้ยคือแบบว่าอะไรกันหรือว่าสูตรนี้เนี่ยมันจะใช้ได้แค่กับบางคนเท่านั้นนะคะเฮ้ยดูสิผู้ชายคนนี้นะคะก็หัวเนี่ยปกติค่ะแต่ว่าอาไม เธอเปลี่ยนไปนะเพื่อนเธอโอเคหรือเปล่าน่ะไหนอยากรู้ว่าถ้าเราฆ่านางเนี่ยอุ๊ย นางเห็นว่าเราถือมีดค่ะทุกคนเปล่าพอดีว่าฉันน่ะจะถือมีดเนี่ยไปฆ่าเธอยังไงล่ะ ว้าว วิ มีคนเดินมามีคนเดินมาอย่าเข้ามานะโอเคค่ะทุกคนแต่ว่าพอเราฆ่าเขาเนี่ยหัวเนี่ยมันกลับมาเป็นแบบเดิมเลยนะคะทุกคนอยากรู้ว่าถ้าเราลองลากเขาล่ะคะอันนี้คือปอก็ลากเขามาโอ๊ยตายแล้วหัว มีทั้งหัวคนแล้วก็มีทั้งหัวกล้องวงจรเลยนะคะทุกคนค่ะโอ้มาอ้าวตกกระจายโอ้ย อุ้ย อุ้ยเกมบั๊กเกมบั๊กเกมบั๊กอุ้ยอะไรอะทุกคนอุ้ยมาทุกคนเอาละทีนี้นะคะเราก็จะไปดูว่าแล้วคนอื่นล่ะคะเขาได้เป็นเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยผู้ชายคนเนี้ยไม่เป็นไรค่ะแต่ว่านี่คืออากาศคือหัวเป็นอะไรเหรอทำไมหัวเธอเนี่ยมันกลายเป็นแบบนี้ล่ะคะอากาศฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้นี้เนี่ยฉันก็ยืนเฉยๆนะแต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยฉันก็กลายเป็นกล้องวงจรเฉยเลยนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่ามันคือฝีมือของเรานั่นเองนะคะเฮ้ยอุ๊ย เธอนี่มันช่างรู้มากจริงๆนะอากะมันเน่เซ เฮ้ย อู้ มีคนเดินมาขนาดผู้หญิงคนนี้เนี่ยยังไม่รอดเลยนะคะทุกคนดูสิเอ้ยอะไรอ่ะก็คือกำลังอุ้ย แก๊งนางฟ้ามาจริงๆคือปอเนี่ยอยากเรียกว่าแก๊งนั่นนี่ค่ะทุกคนค่ะ แก๊งเน็ตไอดอลนะคะ ขอคำก่อนแล้วกันนะฮ่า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  ฮ่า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  มันคือแผนการของฉันเองที่ทำให้ทุกคนในโรงเรียนน่ะกลายเป็นแบบนี้ยังไงล่ะเพื่อนยากเฮ้ยอยากรู้ว่าแล้วผอ.ล่ะคะจะเป็นหรือเปล่านะเต็มไปด้วยเลือดเลยนะคะแต่ว่าก็นั่นเลยค่ะวิ่งทั่วโรงเรียนเลยแล้วกันนะคะแบบว่าไม่เกรงกลัวผู้ใดเลยนะคะทุกคนเชิบ <gasps> เดี๋ยวนะ คือผอ.เนี่ยปกติค่ะแต่ว่าผู้หญิงคนนี้นะคะคือแบบอะไรก่อนหัวเป็นกล้องวงจรปิดค่ะแล้วก็แบบผู้ชายอีกสองคนน่ะคือแบบปกติทั้งคู่เลยนะคะ ปอเข้าใจแล้วหรือว่าพอปอคิดไปคิดมาแล้วนะคะทุกคนหรือว่าไอ้สูตรนี้เนี่ยมันจะใช้ได้แค่กับผู้หญิงเพราะว่าเท่าที่ปอสังเกตมานะคะทุกคนค่ะคือผู้ชายเนี่ยหัวเนี่ยปกติค่ะแต่ว่าผู้หญิงนะคะคือกลายเป็นหัวกล้องวงจรปิดหมดเลยค่ะทุกคนแบบนี้คือแปลว่ามันใช้ได้แค่กับผู้หญิงในโรงเรียนเท่านั้นนะคะแล้วก็กับพวกสภานักเรียนเนี่ยคือใช้ไม่ได้ค่ะเห็นปะดูสิก็คือสภานักเรียนคือปกติหมดเลยนะคะทุกคนถ้าแบบนี้ว้าย ไม่ไม่ไม่ ไม่ เดี๋ยวนะ แต่ว่าสภานักเรียนก็คือมีบางคนที่หัวเนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดนะคะทุกคนแค่บางคนเท่านั้นนะคะ งงจ้ะแม่นะคะงงเหลือเกินค่ะแต่ว่าก็เป็นแบบสูตรที่แบบว่าไม่ได้คาดฝันว่าแบบมันจะมีนะคะทุกคนมันเกิดจากความบังเอิญที่ว่านิ้วปอเนี่ยมันไปโดนคีย์บอร์ดค่ะ <laughs> ไปโดนเลข3นะคะโอ้โห แปลว่าอาจจะต้องมีสูตรอื่นๆที่ซ่อนอยู่ด้วยแน่ๆเลยนะคะเดี๋ยวปอจะมาลองกดให้ดูแล้วกันนะคะ1 2 3ปึ้ม ดูดิทุกคนดูดิ What happened? What the fuck? ดูสิแต่ว่ากับผู้หญิงเนี่ยมันเปลี่ยนไปทุกคนเลยนะคะแต่ว่าผู้ชายเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยค่ะแปลว่านะคะทุกคนค่ะ ผู้ชายเนี่ยคืออมตะค่ะจะไม่ได้รับนะคะผลกระทบจากการกดสูตรนี้ค่ะทุกคนค่ะ คือไม่รู้ว่ามันดูน่าสงสารหรือว่ามันดูน่ากลัวนะคะทุกคนฮะอันนี้คืออะไรเหรอทำไมพวกเธอมายืนแบบนี้ล่ะคะคือแบบอะไรอะมันแอบดูน่ากลัวนะคะเนี่ยดีๆเอาจริงๆก็มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะนี่เอ้ยพวกเธอเป็นอะไรกันคือถ้าเรามองแบบว่าเผินๆเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าจะเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่าไม่ค่ะมันเหมือนกับเอเลี่ยนมากกว่านะคะใช่แล้วขออนุญาตหยิบมีดเว้ย มีคนเดินมาอึ๊บนี่ขโมยมีดค่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะมาตามล่านะคะคนที่หัวเนี่ยเป็นแบบนี้ให้หมดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวนะ ฉันจะต้องไปฆ่าใครก่อนดีละนี่ก็คือต้องไปตามเก็บคนที่แบบว่าอยู่คนเดียวก่อนแล้วกันนะคะนี่เลยค่ะทำการเร่งเวลาเลยแล้วกันเนาะนี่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 เร่งเวลาไปเลยค่ะทุกคนโอ้โหภาพ slow motion เหลือเกินพอแล้วเฮ้ยวายวายวายโอเค ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ ยืนมองเหรอยืนมองหน้าหาเรื่องเหรอคะรุ่นพี่ค่ะไหนดูซิว่ามีใครที่อยากจะโดนอีกบ้างนะคะเฮ้ย ถ้าเราฆ่าสภานักเรียนล่ะคะไม่ได้ค่ะเราฆ่าเขาไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาน่ากลัวเฮ้ยนี่แกกำลังจะวิ่งไปฟ้องคุณครูอย่างนั้นเหรอฮึ ฮึ ฮึ นี่แหละคือผลเฮ้ยจะฟ้องอาจารย์เหรอ ไม่ให้ไปหรอกหน้า ดักหน้าเลยนะคะคือเป็นการที่แบบ <laughs> ฆ่าปิดปากเพื่อนๆค่ะทุกคนนี่คือเรากำลังจะคลั่งแล้วเหรออุ้ยเฮ้ยมีคนจะฟ้องอาจารย์อีกแล้วเหรออะไรอะไรโอ้โหยันจังยันจังพอก่อนลูก อุ้ย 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 อุ้ยเสียงยันจังคือน่ากลัวมากค่ะหุยต้องบอกว่ามุมนี้เนี่ยยันจังโคตรน่ากลัว นะคะทุกคนค่ะก็เอาละค่ะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคนชอบกันไหมเอ่ยก็น่าจะชอบอยู่แหละไหมทุกคนไหนขอขำก่อนแล้วกันนะคะ โรคจิตมากค่ะแม่ โรคจิตไปไหนก่อน เอาล่ะยันจังวันนี้เนี่ยเธอเนี่ยทำงานได้ดีมากๆเลยนะเพื่อนก็นั่นเลยค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะปอจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน